หลังจากหลากหลายสื่อนะครับได้ทำการปล่อยภาพ spy shot ของตัว All New Toyota Yaris Ativ ขณะวิ่งทดสอบในประเทศไทย ล่าสุดนะครับ Toyota Motor ประเทศไทยได้ทำการปล่อยวิดีโอ teaser ของตัวรถยนต์ปริศนารุ่นหนึ่ง ซึ่งก็คาดการณ์ได้ว่าจะเป็น All New Toyota Yaris Ativ อย่างแน่นอน โดยจะทำการเปิดตัวพร้อมราคาในวันที่ 9 สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยรายละเอียดจากภาพ teaser นะครับจะเห็นได้ว่าตัว All New Yaris Ativ นะครับจะมาพร้อมการดีไซน์ภายนอกภายในที่เปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมด โดยมิติตัวถังนะครับจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ความกว้างจะมีความกว้างมากกว่าเดิม 10 มิลลิเมตรความสูงจะมีความเตี้ยลงกว่าเดิม 5 มิลลิเมตรส่วนระยะฐานล้อกว้างมากกว่าเดิมอยู่ที่ 70 มิลลิเมตรซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ห้องโดยสารภายในของ Yaris Ativ ตัวใหม่นี้นะครับมีพื้นที่ห้องโดยสารที่มากยิ่งขึ้น รวมถึงสมรรถนะการขับขี่ก็น่าจะดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ โดยรูปแบบการดีไซน์ด้านหน้านะครับของตัว All New Yaris Ativ นะครับก็จะเป็น Language การดีไซน์ที่เหมือนรุ่นพี่ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Camry รวมถึง Toyota Altis มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับที่เป็นไฟหน้า LED เต็มระบบพร้อมกับตัว Daytime Running Light พอมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับจะเห็นได้ว่าตัว All New Yaris Ativ นะครับจะมาในสไตล์คูเป้นะครับก็จะเป็นเสาหลังคาที่ลาดโน้มเอนลงนะครับรวมถึงการออกแบบช่องหน้าต่างเนี่ยเป็นแบบ Six Window นะครับส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับตัวไฟท้าย LED ชุดใหม่นะครับซึ่งจะเป็นแบบ Full LED นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเบรกไฟหรี่รวมถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับก็มาพร้อมกับภายในนะครับดีไซน์ใหม่ ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการบุนุ่มตัววัสดุแผงแดชบอร์ดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรวมถึงหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับก็เป็นแบบ floating ลอยขึ้นมาด้วยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับในวันที่ 9 สิงหาจะเปิดตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตรก่อนนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม แรงม้าหรือว่าแรงบิดนะครับต้องรอเปิดเผยอย่างเป็นทางการอีกทีว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนในตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ไฮบริดนะครับจะเปิดตัวตามหลังมานะครับในปีหน้า ในส่วนของราคานะครับถ้าดูในรุ่นปัจจุบันนะครับราคาจะอยู่ที่ราวๆ 539,000 บาท จนไปถึงรุ่นท็อปอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับตัว All New Yaris Ativ ตัวใหม่นี้นะครับคาดว่าจะไม่ได้มีการปรับเพิ่มขึ้นจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลุ่มนี้มีการแข่งขันเรื่องราคาค่อนข้างสูงนะครับถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับทางทีมงานจะรีบมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเลยนะครับถ้าชอบข้อมูลฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ